สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูพี่น้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในกิจกรรมกลุ่มย่อย กิจกรรมกลุ่มย่อยวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับของแข็งของเหลว รูปร่าง รูปทรง เด็กๆรู้จักของแข็งกันไหมคะ ของแข็งจะมีลักษณะที่มีรูปร่างที่แน่นอน และ ลักษณะที่แน่นอนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะ เช่น อันนี้เด็กๆรู้จักไหมคืออะไร เช่นไม้บล็อก บล็อกเนี่ยจะมีรูปร่างที่แน่นอนนี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นแท่งใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือรูปสามเหลี่ยม บล็อกไม้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ มีลักษณะแข็ง รูปร่างคงที่นะคะ เปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่ได้มาดูของแข็งชิ้นต่อไป เด็กๆเห็นอะไรคะ อันนี้คือไข่เป็นไข่พลาสติกที่เด็กๆเล่นในมุมบ้านนะคะ ไข่พลาสติกเนี่ยก็มีลักษณะเป็นของแข็งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะ มาดูชิ้นต่อไป อะไรเอ่ยเด็กๆรู้จักไหมคะ ก้อนหิน ก้อนหินเนี่ยมีลักษณะที่แข็งมากเลย เปลี่ยนแปลงรูปร่างก็ไม่ได้นะคะ จะมีลักษณะที่แข็งมาก เป็นของแข็ง นอกจากของแข็งแล้วเดี๋ยวเรามาดูของเหลวกันนะคะ เด็กๆรู้จักของเหลวไหมคะ ของเหลวเนี่ยคือสิ่งที่เขาเรียกขึ้นชื่อว่าน้ำ ส่วนมากจะเป็นของเหลวหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า น้ำ รู้จักไหม น้ำอัดลม น้ำมัน น้ำ นี่ น้ำเขียว น้ำแดงนะคะ ของเหลวเนี่ยจะมีลักษณะที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามภาชนะที่ใส่ นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามภาชนะที่ใส่หรือว่าบรรจุ เห็นไหมคะ อันนี้เหมือนน้ำสีแดงนี้มันอยู่ในขวดที่เป็นรูปดาว มันก็กลายเป็นรูปดาวใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้อยู่ในขวดมันสามารถเคลื่อนที่ได้ ของเหลวเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ตามภาชนะ ที่เราบรรจุนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าของเหลวเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นของแข็งได้ด้วย ยังไงนะ เด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆเคยทานไอศครีมไหมคะ แล้ว เด็กๆเคยทานไอศครีมแล้วเด็กๆเคยสงสัยไหม ว่าไอศครีมเนี่ย ทำจากอะไร วันนี้พี่น้ำมีการทดลองง่ายๆมาให้เด็กๆทดลองดูนะคะ วันนี้เราจะมาลองทดลองทำไอศครีมกัน อุปกรณ์ของพี่น้ำก็มี น้ำแข็ง ต่อไปก็คือ เกลือวันนี้พี่น้ำจะใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ เกลือเนี่ยพี่น้ำจะใช้ช่วยในการลดอุณหภูมิของน้ำแข็งให้เย็นเร็วขึ้น เพื่อย่น ล่นระยะเวลาในการทำไอศครีมของเราให้มันเย็นเร็วขึ้นให้เป็นก้อนเร็วขึ้นนะคะ ต่อไปก็มีน้ำเขียวกับน้ำแดง และพี่น้ำจะใส่เพิ่มให้เด็กๆอีกหนึ่งขวดก็คือน้ำอัดลมหรือน้ำโค้กของเรานะคะ เดี๋ยวพี่น้ำจะเทน้ำโค้กใส่ขวดกันนะ แล้วก็ปิดฝานะคะ นอกจากวันนี้พี่น้ำจะมีเสริมให้เด็กๆด้วยเราจะมาดูกันว่าของแข็งที่พี่น้ำใส่ลูกปิงปองลงไปในน้ำแข็งด้วยว่ามันจะเปลี่ยนรูปร่างไหมนะคะ ขั้นตอนการทำของเราก็คืออันดับแรกพี่น้ำจะใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งใส่ลงไปเยอะๆเลยมันจะได้แข็งเร็วๆ ใส่ลงไปแล้วก็คนเข้าคลุกเข้ากันนะคะคลุกให้เข้ากัน พอใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งแล้ว ก็เอาน้ำของเราที่เราเตรียมไว้น้ำแดง ใส่ลงไป น้ำเขียวใส่ลงไป น้ำโค้กใส่ลงไป แล้วก็ลูกปิงปองเราลองดูนะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงสถานะหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ปิดฝา แล้วเราก็เขย่า เขย่าไปเรื่อยๆนะคะเรามาเขย่ากัน พี่น้ำคิดว่าน่าจะได้ที่แล้วเด็กๆเห็นไหมคะข้างกล่องของพี่น้ำก็มีน้ำแข็ง ไอ้น้ำเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นน้ำแข็งนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในของเราดูซิว่ามันจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้เราใส่อะไรไปบ้างน้ำแดงเด็กๆมาดูนะ น้ำแดงเด็กๆเห็นไหมคะว่ามันจะมีน้ำแข็งเกาะอยู่เห็นไหมคะเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว เรามาดูนะ ต่อไปนี่เห็นชัดเลยเด็กๆเห็นไหมคะน้ำเขียว เมื่อกี้ตอนเราใส่ไปเนี่ยมันยังเป็นน้ำที่เหลวอยู่เลยแต่ตอนนี้มันเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วเด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้ น้ำอัดลมน้ำโค้กของเรา เห็นชัดมากเลยเห็นไหมคะมันเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งแล้วเด็กๆเห็นไหมคะถ้าเราแช่ ทำให้นานกว่านี้อีกนิดนึง มันก็จะแข็งเป็นไอศครีมเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่พี่น้ำใส่ลงไปก็คือลูกปิงปองเด็กๆดูลูกปิงปองของที่พี่น้ำสิคะว่ามันเปลี่ยนสถานะหรือเปล่า มันไม่เปลี่ยนสถานะ เพราะว่ามันเป็นของแข็งที่มีรูปร่างรูปทรงแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะทำเองได้หรือเปล่า ถ้าเด็กๆอยากทำทานไอศครีมนะคะ เด็กสามารถทำเองได้ที่บ้านโดยการหาน้ำที่เด็กๆอยากจะทานว่าน้ำหวานหรือน้ำแดงเอามาใส่ภาชนะ อาจจะเป็นขวดเป็นพิมพ์เป็นถ้วยไอศครีม แล้วถ้าเด็กๆไม่มีน้ำแข็งกับเกลือเหมือนพี่น้ำเด็กๆก็แค่เอาใส่ในขวดใส่ในพิมพ์ไอศครีม แล้วเอาไปแช่ช่องฟิตในตู้เย็น รอแป๊บหนึ่งมันก็จะกลายเป็น ไอศครีมให้เด็กๆกินนะคะแต่ถ้าเด็กๆอยากทำแบบพี่น้ำเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมน้ำแข็ง เตรียมเกลือให้นะคะ แล้วก็ปิดฝาเขย่า แบบนี้นะคะเขย่าไปสักพักหนึ่งมันก็จะกลายเป็นไอศครีมให้เด็กๆทานได้เลย วันนี้การทดลองของพี่น้ำก็จบลงไปแล้วพี่น้ำได้ไอศครีมมาทานแล้ว วันนี้เด็กๆจำได้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของแข็งของเหลวรูปร่างแล้วก็รูปทรง เรามาสรุปกันอีกครั้งว่าของแข็งก็คือของที่มีรูปร่างรูปทรงตายตัวนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ส่วนของเหลวคือของที่มีเคลื่อนที่ตามภาชนะนะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้ตามภาชนะที่บรรจุนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปวันนี้พี่น้ำลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย